สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็ม เอฟ ซี Podcast Podcast ที่จะมาอัปเดตมุมมองการลงทุน ประจำสัปดาห์ที่ สิบสองถึงสิบหก กรกฎาคมกันนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เราเริ่มเห็นการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเนี่ยที่มีความไม่แน่นอนมากขึ้นนะครับ ท่ามกลางการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้าในหลายประเทศ รวมถึงเศรษฐกิจโลกครับ ตอนนี้นะครับกำลังเข้าสู่ช่วงปลายของการขยายตัวแล้วแหละครับ คืออยู่ในช่วงท้ายๆของการฟื้นตัว และกำลังเริ่มเข้าสู่ช่วงกลางของวัฏจักรเศรษฐกิจที่เรียกว่า Mid Cycle เราจะเห็นการเติบโตของเศรษฐกิจและกำไรของบริษัทจดทะเบียนครับ เริ่มมีแนวโน้มชะลอลง คือยังโตอยู่ครับ แต่ว่าโตลดลง และก็ไม่ร้อนแรงเหมือนช่วงหลังวิกฤตใหม่ๆ การคาดหวังการเติบโตของเศรษฐกิจครับ ก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติมากขึ้น แม้กระทั่งนโยบายทางการเงินนะครับ ของธนาคารทั่วโลกเนี่ย จะเริ่มมีแนวโน้มเข้มงวดมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ เราจะได้เห็นการพูดถึงการลดการอัดฉีดสภาพคล่อง รวมถึงการบอกเป็นนัยๆว่าจะมีโอกาสขึ้นดอกเบี้ยนะครับ ในอีก สอง ปีข้างหน้านะ สังเกตได้อีกตัวหนึ่งก็คือตัวของ Bond Yield ครับ สิบ ปีของสหรัฐเนี่ย ที่มันสะท้อนการเติบโตของเศรษฐกิจในระยะยาวครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ปรับตัวลงมาแตะแถวบริเวณ หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ จากที่เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเคยขึ้นไปสูงสุดที่บริเวณ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าลงมาทำระดับต่ำสุดในรอบ สี่ เดือนเลยทีเดียวนะครับ สาเหตุนะครับที่ทำให้ Bond Yield เนี่ยมันปรับตัวลงเยอะขนาดนี้นะครับ มันก็มาจากตัวของแนวโน้มนะครับ เศรษฐกิจที่มันเริ่มฟื้นตัวได้ช้าลงนะครับ ทั้งภาค พี เอ็ม ไอ ภาคบริการของสหรัฐเนี่ยที่มันปรับตัวลงแรงในเดือนมิถุนายน รวมถึงนะครับการประกาศทยอยล็อกดาวน์ในหลายประเทศทั่วโลกนะครับ ทำให้หุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวครับ กลุ่มสายการบิน รวมถึงหุ้นที่มันเกี่ยวกับภาคบริการทั่วโลกเนี่ยเริ่มปรับตัวลงในสัปดาห์ที่ผ่านมา ก่อนที่จะ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับในคืนวันศุกร์ แต่อย่างไรก็ตามครับ เราต้องจับตาดูต่อนะครับ ว่าในอาทิตย์เนี่ยจะสามารถ rebound ต่อเนื่องจากวันศุกร์ได้หรือไม่ นอกจากนี้ครับ ราคาน้ำมันดิบนะครับ ก็กลับมาลดลงอีกครั้งหนึ่ง หลังจากการประชุม ประชุม โอเปก Plus นะครับ ที่จบลงโดยไร้ข้อสรุป อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับ ที่ทำให้ความกังวลเงินเฟ้อเนี่ยมันเริ่มผ่อนคลายลง และทำให้ตัว Bond Yield เนี่ยปรับลดลงแรง ซึ่งในภาวะที่อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ สิบ ปีหรือ Bond Yield ครับ ไม่ทำจุดสูงสุดใหม่เนี่ย เคลื่อนไหวทรงตัวอยู่ในกรอบประมาณนี้ครับ จะเป็นปัจจัยหนุนนะครับ ให้หุ้นเติบโตอย่างหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยมีโอกาสฟื้นตัวได้ดีกว่าหุ้นหุ้นกลุ่มวัฏจักร อย่างที่เราเคยแนะนำไปเมื่อช่วงปลายมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ว่าเราแนะนำเนี่ยตัวกอง เอ็ม จี เอฟ นะครับ ที่เน้นลงทุนในหุ้นเติบโตคุณภาพดี Quality Growth นะครับ เช่นหุ้น Big Tech อย่างตัว Microsoft Amazon Alphabet ที่ตอนนี้ราคาเนี่ยทำ New High ได้เรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นหุ้นขนาดใหญ่ก็ตาม ส่วนกลยุทธ์ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ท่ามกลางความไม่แน่นอนของตลาดแบบนี้ เราเลยขอสลับหันไปมองหุ้นในกลุ่มที่เป็น long term growth มากขึ้นนะครับ ที่มันมีการเติบโตอย่างยั่งยืน อย่างหุ้นของธุรกิจพลังงานยั่งยืน และหุ้นในธุรกิจพลังงานทดแทนนะครับ ไอ้หุ้นพวกนี้มันเป็น megatrend นะครับ ในอีก ห้า ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า มันเป็นหุ้นที่ส่งผลกระทบเชิงบวกให้กับสังคมและก็สิ่งแวดล้อม การลงทุนในลักษณะอย่างนี้ครับ จะช่วยให้เราลงทุนได้ยาวขึ้น ถือได้เรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งจับจังหวะในระยะสั้นหรือคอยตามสภาวะตลาดอย่างใกล้ชิด ผมลองเข้าไปดู research ของ Morgan Stanley นะครับ ที่สำรวจจากบริษัทน้ำมัน หนึ่งร้อยสิบสอง แห่งนะครับ ปรากฏว่าบริษัทเหล่านี้มีตัว Capital Expenditures ครับ หรือการลงทุนเพื่อสร้างสินทรัพย์ใหม่นะครับ ในการเพิ่มกำลังการผลิตเนี่ย ลดลงมาตลอดทางนะครับ สวนทางหรือว่าตรงกันข้ามกับราคาน้ำมันเนี่ยที่มันปรับตัวขึ้นทำ New High ใหม่นะอันนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้ตัว supply ของน้ำมันเนี่ยมันยังขาดแคลนอยู่นะครับ คือราคาน้ำมันขึ้นเนี่ยแต่คนเนี่ยไม่ยอมเพิ่มกำลังการผลิตนะครับ ไม่ยอมลงทุนเพื่อสร้างแท่นขุดเจาะหรือว่าสร้างพวก production อะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยมันเลยยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้อยู่ณตอนนี้นะครับ แต่อีกมุมนึงนะครับที่ผมเห็นนะครับก็คือว่า มันสะท้อนว่าผู้ผลิตเนี่ยไม่อยากที่จะลงทุนเพิ่ม เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเทรนด์ของโลกตอนนี้มันกำลังมุ่งไปสู่พลังงานสะอาดมากขึ้นนะครับเขาเลยไม่ไม่ไม่อยากจะลงเม็ดเงินไปมากนะครับ เพราะในอนาคตเนี่ยถ้าราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวลงเนี่ยเขาจะเสียหายนะครับ อย่างตอนนี้ยุโรปเนี่ยเขาก็มีการพิจารณาออกกฎเกณฑ์นะครับว่าจะให้เลิกมีการขายรถที่ใช้น้ำมันหรือว่าพลังงานสันดาปเนี่ยให้เลิกขายนะครับภายในปี สองพันสามสิบห้า นะครับเพื่อลดมลพิษทางอากาศด้วยหมายความว่าจากตรงนี้ไปอีก สิบห้า ปีเนี่ยเราจะไม่ได้เห็นนะครับรถที่ใช้พลังงานน้ำมันเนี่ยขายในประเทศกลุ่มในยุโรปแล้วนะครับ สัปดาห์นี้ครับเราเลยขอแนะนำเป็นกอง M-Renew ครับกองทุนเปิด MFC Renewable Energy กองทุนหลักครับคือตัวของ BlackRock Sustainable Energy Fund ที่ลงทุนในหุ้นธุรกิจพลังงานยั่งยืนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีพลังงานทางเลือกและเทคโนโลยีพลังงานทดแทน การลงทุนของ M-Renew นะครับจะลงทุนใน สาม ธีมหลักนะครับธีมแรกนะครับคือผู้ผลิตไฟฟ้าพลังงานสะอาด ธีมที่สองคือการขนส่งด้วยพลังงานสะอาด และธีมสุดท้ายนะครับการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งก่อนหน้านี้ครับราคาหุ้นในกลุ่มพลังงานสะอาดนะครับที่เป็นหนึ่งในธีมของการลงทุนของกอง M-Renew เนี่ยได้มีการปรับตัวลดลงมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาทำให้ปัจจุบันนะครับมันเริ่มมี valuation ที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่ง สังเกตได้จากค่า forward พี อี ครับของดัชนี เอส แอนด์ พี Global Clean Energy Index นะครับที่ปัจจุบันเนี้ย มันเริ่มปรับตัวลดลงนะครับ ถอยมาอยู่บริเวณค่าเฉลี่ยในรอบ สอง ปี ขณะที่ดัชนีครับ ตัวของ Index ครับ ก็ไม่ทำจุดต่ำสุดใหม่นะครับ และตอนนี้กำลังสร้างฐานนะครับ กำลังจะทะลุยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันนะครับ หากยืนเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันไปได้เนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่จะปรับตัวขึ้นรอบใหม่นะครับ ทำให้เรานะครับ เริ่มนะครับเห็นว่ากอง M-Renew เนี่ยที่ก่อนหน้านี้ราคาก็ไม่ได้ลงเยอะนะครับ แต่เพียงแต่ว่าโดนในหุ้นของกลุ่มพลังงานสะอาดที่เป็นธีมธีมแรกที่เขาลงทุนเนี่ยมันฉุดนะครับ ถ้าหลังจากเนี้ยหุ้นในธีมเนี้ยมันเริ่มปรับตัวฟื้นตัวดีขึ้นนะครับ ก็มีโอกาสที่ราคาของกอง M-Renew เนี่ยจะวิ่งขึ้นไปต่อได้ดีขึ้นนะครับ และถ้าเราไปดูนะครับหุ้นในกลุ่มพลังงานสะอาดหลายตัวนะครับใน Top สิบ Holding นะครับที่ตัวของกอง M-Renew ถืออยู่นะครับจะเห็นว่ามันเริ่มมี upside มากขึ้นนะครับ ผมเอา upside นะครับมาจาก Bloomberg Consensus นะครับมาให้ดูนะครับ อย่างเช่นหุ้นตัวของ Enel Spa ครับที่ M-Renew ถืออยู่นะครับ Enel Spa เนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายไฟฟ้าพลังงานสะอาดรายใหญ่จากประเทศอิตาลีนะครับ ปัจจุบันเนี่ยราคาปรับตัวลงมาจนมี upside สูงถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยอย่างตัวของ NextEra Energy ครับ อันนี้ก็เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายไฟฟ้าพลังงานลมและพลังงานแสงอาทิตย์จากประเทศสหรัฐอเมริกา ตัวนี้ก็มี upside สูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจึงมองว่าราคาหุ้นในกลุ่มพลังงานสะอาดนะครับ อย่างที่ผมบอกไปจากเดิมที่เคยเป็นตัวฉุดผลการดำเนินงาน จะเปลี่ยนเป็นตัวผลักดันนะให้กอง M-Renew มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ดีในระยะถัดไป โดยตัวของกอง M-Renew ครับ ก็มีให้เลือกทั้งแบบปันผลและแบบสะสมมูลค่านะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่นะกับความต้องการของผู้ลงทุนเลยนะครับ และก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่เห็นว่าพอดแคสต์นี้มีประโยชน์ เห็นว่าคอนเทนต์นี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า วันนี้สวัสดีครับ